สบายดีสบายดีโอ้ยปลากัดหอนคักพี่น้องเอ้ยมโอน,นี้นะตัดพักมโอน,นี้นะตัดอิซุกแล้วตัดนี่นะอันนี้ก็เล่งเต็มทีด้วยเนี่ยพี่นอ้องเครื่องจักรติดเทโบเลดนะ้วยเนี่ยอ้า ي พักพรอนพักพรอนมาเนี่ย One cup, you know, eh, mùi nha. Ah, mùi, vua, hai bụi chân nè. Sai chân đèn. Oh, hô, nọ dư ní, gặp màn kao mong kung. Bô, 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 น่าจะือิเล่เลยนข้ว่ายแกจะบาร์เลยไาร์เลยไไอ่อยกิน่าไปกินสลี่เลยสลี่กลี่ดิบๆมันจนไปกลินไปลึกเข้าเนี่ยสลี่หวานทั้ สินึงสิตมสิเผ้ามากบอว่าหักออกจากต้นมาหลังมาใหญ่กันก e> uh, uh. ี่หนไหนองสดอ๋อไอะลกวมายี่ทำบุญเนาะเซ่นบุญปั่นเครื่องกันหักไหมหักออไปไยได้กินไหนยะไยเยอะสิดห หังแหงบรายตี้กินแนวนี้นะพี่น้องเอ้ยนี่นะอืออ้อใหม่ใหมวันเจ็บเจ็บ Hoa đi nó ấy nhà là cả bộ nội thật này Nhà ý cái này phải không? con vô rốt nó cả Được lắm mùi nè hòn เอาอเดี๋ยวไว้เยอะหรอยยลูกพีมันบ่อยนะเนาะลูกพีเมื่อยไร้ล,ลูกพีสั่งเหลือ,อเลยเนาะเจ้าเจ้าเจ้ <c oughs> เาไว้เยูะแต่ห<ม>้องมันเป็นลมแล้ว <c oughs> <c oughs> เป็นลมหะคนอื่นกไงคนอื่นได้เยเงินเป็นลมคนอื่นเด้เย็นจอยอี๋เป็นลมเหล,ล,ล่าคนนงยังมาเลยมีแต่เขาต้องปังเลยนะ